โอเคครับ ก็วันนี้นะครับผมอยู่กับพี่แบมเนาะ
อ่า
อ่าผู้มีประสบการณ์โชคโชน
กับ อุปกรณ์คู่ใจ
อ่า นะครับ
เป็นที่งัดพุกนะพลาสติก
สำหรับคนที่ต้องการนะครับ เปลี่ยนกระจก
อ่ะใช่ง่ายมากเราจะมีอยู่แค่
ถูกไหมครับอ่าขอกระจกนิดนึงขอกระจกนิดนึงนะครับ กระจกเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นทรงที่เป็นทรงเหมือนแท้ก็จะมีโค้งแบบนี้
ใช่ก็จะเป็นทรงแบบ
อ่า
เอ็ม สาม เอ็ม สี่ อย่างนี้
อ่าสำหรับลูกค้าที่ต้องการสั่งไปติดตั้ง เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดให้ดู
ติดตั้งเองได้ใช่เดี๋ยวเราจะทำวิธีการถอดติดตั้งเองได้ง่ายๆครับผม
อ่าสำหรับกระจกข้างนะครับอ่าก็ใช้อุปกรณ์
ทีนี้
แทนอ่าเดี๋ยวไปดูพี่แวมเลยว่าพี่แวมถอดยังไง
นะครับเริ่มจากการถอดกระจกก่อนถอดกระจกเนี่ยเราจะใช้อ่าตัวงัดพุกนะครับงัดจากด้านใน พองัดออกมาเนี่ยเราจะเห็นว่ามันมีขาอยู่ นะครับรอบๆตัวมันสิ่งที่เราต้องเอาออกเลยก็คือด้านในนี้ครับผมจะมีขาล็อกอยู่ฝั่งละสองอันบนล่างด้านนี้ครับผม นี่ อ่าจะมืดหน่อยนะครับแต่ว่ามันมีขาล็อกแบบนี้ทั้งสองด้านพอเราปลดขาล็อกนี้ได้แล้วเนี่ยตัวฝามันก็จะหลุดออกครับ นี่มันก็จะหลุดออกมาแบบนี้เพราะว่าจะมีขาล็อกอยู่แค่สองอันตรงนี้ ต่อมานะครับเราก็จะเอาสาย สายไฟเลี้ยวออกก่อน นะครับเรามันจะมีขาล็อกอยู่นะครับมันก็ดึงขึ้นมาได้เลย นะครับอ่าหลุดแล้วปลั๊กเป็นแค่นี้ครับ ทีนี้เราก็จะมีต้องใช้ตัว torque สิบ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าหน้าตามันเป็นยังไง เนี่ยครับผมก็จะเป็นหัว torque ที สิบ นะครับผม ใช้ในการไขไฟเลี้ยวออกมา ปึ๊บ เรียบร้อย เราก็สไลด์เอาไว้ด้านหลังได้นะครับ นี่แล้วมันก็จะหลุดออกมาแล้ว นี่เราก็ย้ายไฟนี้ไปใส่ในกระจกมองข้างใหม่ของเราได้เลย ทีนี้เราก็เอาไฟที่ถอดออกมาแล้วนะครับมาใส่เข้ากับกระจกมองข้างตัวใหม่ของเรา โดยสไลด์เข้าไปด้านหลังก่อนนะครับระวังตรงนี้นิดนึง ตรงนี้นะครับระวังนิดนึง มันจะค่อยๆเข้านะครับลองเข้าไปดูเนี่ยครับแล้วมันก็จะเข้ามาแล้ว เราก็สไลด์กลับมาด้านด้านด้านขวา เพื่อให้มันเข้าร่องนะครับทีนี้รูก็จะตรงกันแล้วเราก็เอาน็อตเดิมของมันมาใส่ได้เลย ขันแค่พอตึงมือนะครับผมอย่าขันแน่นเกินไปเดี๋ยวมันจะลูดขึ้นมา ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ นำไปประกอบกับตัวรถได้เลยครับผม นะครับเราก็เริ่มจากการที่เราจะใส่ ตัวปลั๊กไฟเลี้ยวกลับเข้าไปที่เดิมนะครับในตำแหน่งเดิม แล้วก็กดเข้าไป ปึ๊บ อ่า ทีนี้เราก็เริ่มจากเอาด้านข้างเข้ามาฝั่งนี้ ตอนใส่นะครับระวังตรงนี้นิดนึง ต้องให้ขานะครับเข้าไปข้างในก่อน อ่า เรียบร้อย การใส่กระจกกลับเข้าไป เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
ก็เป็นการสาธิตนะครับ การเปลี่ยนกระจกข้างของ BMW G ยี่สิบ นะครับ ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ก็จะมีข้อควรระวังนะครับสำหรับการติดตั้งด้วยนะฮะอ่า
อ่ามีข้อควรระวังอยู่นะครับผมการถอดกระจกเนี่ยมีความเสี่ยงที่ทำให้บานกระจกแตกนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องระมัดระวังนิดนึง
แค่เพราะพี่แบมมีประสบการณ์โดยตรงนะครับ กระจกบานละประมาณ
จริงๆอ่ะเราเคย
หมื่นสี่
ถูกต้องกระจกแพงมากนะครับต้องระวังนิดนึง
<laughs> ประสบการณ์ตรง
เวลาแกะนะครับหาผ้าหาอะไรรองให้ดีก่อนที่จะแกะออกมาถ้ารู้สึกว่าฝืนอย่าอย่านะครับอย่าแกะออกมา
ถ้ารู้สึกว่าฝืนเข้ามาที่กรุงเทพแล้วมาติดตั้งได้ที่ร้าน RePower นะครับ เราไม่ชาร์จบริการค่าติดตั้งเพิ่มนะฮะ
อ่า
แต่ถ้าใครอยากลอง
ได้จริงๆอ่ะมันทำได้เองที่บ้านนะครับผมเพราะว่าถ้ามีอุปกรณ์เบื้องต้นพื้นฐานพวกนี้ครบเราก็สามารถถอดเปลี่ยนได้เองเลยคือบางคนน่ะอยู่ไกลจริงไม่มีเวลาเดินทางมาก็สามารถติดตั้งได้เองที่บ้านเหมือนกันตามคลิปที่ผมแนะนำให้ไป
โอเคนะครับ ก็ยังไงติดตั้งด้วยความระมัดระวังนะครับ
ครับผม
และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือไม่ได้อย่าฝืน
ไม่ได้อย่าฝืน
นะครับส่งมาติดที่ RePower เหมือนเดิมได้นะครับ
<laughs>
แต่ถ้าใครอยากลองหรืออยู่ที่ต่างจังหวัดนะครับ เราก็ส่งไปให้ได้เช่นกันนะครับผมโอเค
อ่า ได้
ครับผม